สวัสดีครับคุณครูดา
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้แล้วว่าองค์กร Transforming Education ได้เสนอแนวปฏิบัติการเรียนรู้ด้านสังคมและอารมณ์สำหรับครู 5 ประการอันได้แก่ การตรวจสอบอัตลักษณ์ของตัวเอง การสำรวจอารมณ์ของตัวเองและของผู้อื่น การปลูกฝังการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยกัลยาณจิต การปรับตัวให้มองโลกในแง่ดี และการสร้างความสมดุลและการกำหนดขอบเขตหน้าที่การงานของตนเอง วันนี้เราจะเริ่มเรียนรู้แนวปฏิบัติแรกคือการตรวจสอบอัตลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะอาจารย์
การตรวจสอบอัตลักษณ์ของตัวเองคือการพิจารณาความเป็นตัวตนเป้าหมายและค่านิยมของชีวิตวิธีเชื่อรวมทั้งการปฏิบัติตัวของตัวเอง มีการกล่าวเสมอว่าอาชีพครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง ซึ่งน่าจะเป็นอย่างนั้นจริง เพราะการสอนและการดูแลเด็กเป็นงานบริการแบบหนึ่ง เป็นบริการเรือจ้างที่ส่งเด็กไปอีกฝั่งหนึ่งของการพัฒนาและเจริญเติบโต ที่สำคัญคือคุณภาพของงานบริการนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้ให้บริการคือครูและผู้ดูแลเป็นอย่างมาก ดังนั้นครูและผู้ดูแลควรตรวจทานตัวเองว่ามีคุณลักษณะและความพร้อมที่จะทำงานบริการนี้หรือไม่
หนูเข้าใจค่ะ ถ้าครูและผู้ดูแลไม่มีคุณลักษณะหรือความพร้อมที่จะสอนและดูแลเด็ก ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปวิดีโอที่อาจารย์เคยให้ดูเมื่อตอนก่อน
คงเป็นเช่นนั้นครับครูดา ในการตรวจสอบอัตลักษณ์ของตัวเองนั้นเป้าหมายชีวิตเป็นประเด็นที่สำคัญมาก เพราะคนที่มีเป้าหมายชีวิตมักจะฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตได้ มีความสามารถที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ คือ ล้มจากความล้มเหลวในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ และครูที่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน จะสามารถทำงานผ่านสถานการณ์ที่ท้าทายต่างๆ ได้ การสอนและดูแลเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 3 ปีเป็นเรื่องที่ท้าทาย บางครั้งครูอาจจะเหน็ดเหนื่อยจนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ การมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนเช่นความอยากช่วยพัฒนาเด็กจะช่วยให้ครูกลับมาควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้
หนูเห็นด้วยค่ะ วันไหนที่เด็กงอแงมากๆ จะรู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะ ถ้ามีเป้าหมายชีวิตเป็นหลักยึดไว้คงดูแลอารมณ์ของตัวเองได้
ใช่ครับ และเพื่อจะบรรลุเป้าหมายชีวิตค่านิยมเป็นเสมือนไฟส่องนำทางเพื่อการบรรลุ ครูที่มีค่านิยมที่ชัดเจน จะสามารถระบุอุปสรรคและหาทางออกให้กับอุปสรรคเหล่านั้นได้ ตัวอย่างค่านิยมได้แก่ ความพอดีเป็นสุขภาวะการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นความสุข เด็กคืออนาคตของประเทศเป็นต้น
จากตัวอย่างของอาจารย์ ถ้าเป้าหมายชีวิตของหนูคือการช่วยพัฒนาเด็ก ค่านิยมเด็ก คืออนาคตของประเทศ ก็จะเป็นเสมือนไฟส่องนำทางให้หนูบรรลุเป้าหมายนั้น
ถูกต้องครับ ผมมีชุดคำถามที่จะช่วยให้ครูและผู้ดูแลเข้าใจเป้าหมายชีวิตการงานในปัจจุบัน และชุดคำถามที่จะช่วยให้ครูและผู้ดูแลกำหนดเป้าหมายชีวิตการงานในอนาคต ขอเริ่มจากชุดคำถามแรกก่อนนะครับ
ค่ะอาจารย์
ชุดคำถามแรกประกอบด้วยคำถามต่อไปนี้ 1. ทำไมครูถึงเลือกอาชีพงานเป็นครู ทำไมไม่เลือกอาชีพอื่น 2. ทำไมครูยังคงเป็นครูและไม่เปลี่ยนงานไปทำอาชีพอื่น 3. รางวัลตอบแทนที่ดีที่สุดที่ได้จากการเป็นครูคืออะไร 4. ในปัจจุบันมีเรื่องอะไรที่ครูอยากทำให้สำเร็จ จะตอบหลายเรื่องก็ได้ครับ 5. คุณลักษณะหรือบุคลิกภายในตัวครูที่ครูภาคภูมิใจมีอะไรบ้าง 6. ทักษะหรือสมรรถนะที่ครูภาคภูมิใจมีอะไรบ้าง และ 7 ครูจัดสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการงานที่สถานพัฒนาเด็กเล็กอย่างไร ส่วนชุดคำถามที่ 2 นั้นประกอบด้วย 1. ครูต้องการเป็นอะไรในอนาคต ต้องการเป็นครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเช่น ต้องการเป็นครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสอนการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี หรือต้องการเป็นผู้บริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือเปลี่ยนไปทำงานอาชีพอื่นเลยเป็นต้น 2. สิ่งที่ครูต้องการทำให้สำเร็จภายในอนาคตใกล้ๆ 1-2 ปีนี้คืออะไร อาจจะตอบได้มากกว่า 1 อย่าง 3. คุณลักษณะหรือบุคลิกภายในที่ครูต้องการพัฒนามีอะไรบ้าง 4. ทักษะอะไรที่ครูต้องการพัฒนาให้ดีขึ้นอีก คือเป็นทักษะที่ครูมีอยู่แล้ว แต่ต้องการพัฒนาให้ดีขึ้น 5. มีทักษะใหม่ๆอะไรบ้างที่ครูต้องการเรียนรู้ และ 6 ครูมีวิธีที่จะพัฒนาทักษะเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ ครูดาและเพื่อนครูคนอื่นๆลองช่วยตอบคำถามทั้งสองชุด และแลกเปลี่ยนความเห็นกันดูนะครับ ดูว่าชุดคำถามทั้งสองนั้นช่วยให้เข้าใจเป้าหมายชีวิตในปัจจุบัน และช่วยกำหนดเป้าหมายในอนาคตหรือไม่ และเป้าหมายชีวิตของครูแต่ละคนนั้นเหมือนกัน หรือแตกต่างกันอย่างไร ในภาพรวมครูและผู้ดูแลในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีเป้าหมายชีวิตคล้ายกันหรือไม่
ค่ะ หนูและเพื่อนๆจะลองทำดูค่ะ
ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดประเมินค่านิยมของตัวเองกันนะครับ จะได้รู้อัตลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะอาจารย์
ที่เห็นนี้เป็นรายชื่อของค่านิยมของครูที่มีการนำเสนอกัน
เป็นเพียงค่านิยมบางส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเพียงบางส่วน ครูดาอาจจะมีค่านิยมอื่นที่ไม่อยู่ในรายชื่อนี้ก็ได้ครับ จากรายชื่อค่านิยมที่เห็น ให้ครูดาเลือกค่านิยมที่ครูดาเห็นด้วย ใส่ในช่องรายชื่อที่ 1 ที่อยู่ทางซ้ายมือไม่จำเป็นต้องคิดหรือใช้เวลามากในการเลือก ครูดาสามารถใส่ชื่อค่านิยมที่ครูดาเห็นด้วยแต่ไม่อยู่ในรายชื่อค่านิยมที่แสดงเพิ่มเข้าไปในช่องรายชื่อที่ 1 ได้ครับ หลังจากนั้นให้ครูดาปิดช่องรายชื่อที่ 1 แล้วทำซ้ำในช่องรายชื่อที่ 2 เหมือนกับที่ทำกับช่องรายชื่อที่ 1 เมื่อเสร็จแล้ว ให้ครูดาเปรียบเทียบรายชื่อค่านิยมในช่อง 1 และ 2 ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และเมื่อเปรียบเทียบแล้วให้ครูดาเลือกค่านิยม 5 ค่านิยมจากช่องรายชื่อทั้ง2ช่อง ที่ครูดาคิดว่าสำคัญสำหรับครูดาในการเป็นครูที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย แล้วตอบคำถาม 2 ข้อต่อไปนี้ 1. ทำไมครูดาจึงเลือก 5 ค่านิยมนี้ 2. สำหรับครูดาค่านิยมทั้ง 5 ที่เลือกมานี้จะคงเหมือนเดิมตลอดไปหรือว่าอาจจะเปลี่ยนในอนาคต ทำไมคงเหมือนเดิมและทำไมคิดว่าคงจะเปลี่ยน เมื่อตอบเสร็จทั้งหมดแล้ว ขอให้ครูดาแลกเปลี่ยนคำตอบและความเห็นกับเพื่อนครูคนอื่นด้วยครับ ก่อนที่จะจบเรื่องแนวปฏิบัติตรวจสอบอัตลักษณ์ของตัวเองนี้ ผมอยากให้ครูดาและเพื่อนครูได้ลองทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ เพื่อให้รู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร และทำไมเราจึงทำสิ่งต่างๆ อย่างที่เราทำ ใช้เวลาตอบประมาณ 12 นาทีครับ
ค่ะ หนูและเพื่อนๆจะลองทำดูค่ะ